สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลเรามาดูกันนะคะว่าการงานของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้ การงานของคุณในเดือนนี้ถือว่าดีค่ะนะ เพราะอะไร เพราะทำงานทำอะไรก็มีความสำเร็จ มีคนคอยช่วยเหลือ มีองค์กรดี มีลูกทีมดี มีครอบครัวดี ครอบครัวในที่นี้หมายถึงครอบครัวในที่ทำงานของเรานะคะ ที่เขาจะให้ความร่วมมือในทุกๆอย่างค่ะ ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะคะ สำหรับชาวราศีตุลในเรื่องการงานค่ะ โปรเจกต์ใหม่ๆคุณก็มีโอกาสที่จะได้นะคะ ถ้าอยากจะทำก็ทำได้ค่ะ เพราะองค์กรคุณดีค่ะ การเงินค่ะ สำหรับชาวราศีตุลในเดือนนี้ ก็เป็นคนโชคดีอยู่นิดนึงเหมือนกัน ตรงที่ว่าค่าใช้จ่ายของคุณเนี่ยอาจจะไม่มากไม่น้อยสักเท่าไหร่เนาะ อยู่ที่กลางๆ เพราะอะไร เพราะมีคนคอยเลี้ยงดู เพื่อนฝูงก็จะหาโน่นหานี่มาให้กินโน่นนี่นั่น เราไม่ต้องใช้จ่ายเยอะเลย วันๆอาจจะแทบไม่ได้ใช้เงินก็ได้ค่ะ เพราะเดี๋ยวลูกน้องเอาขนมมาให้ เอาอาหารมาให้ ซื้อโน่นมาฝาก ซื้อนี่มาฝาก อิ่มท้องตลอดเดือนค่ะ ความรักค่ะ ของชาวราศีตุลในเดือนนี้ ชาวราศีตุลเนี่ยในเดือนนี้อาจจะเสียหายเรื่องความรักนิดนึง เพราะคน เราอะไม่ใช่คนรักเดียวใจเดียวเนาะ เรามีหลายใจพอสมควร เพราะฉะนั้นระมัดระวังให้ดีค่ะ อย่าไปผิดศีลธรรมนะคะ ทำอะไรมีศีล รักษาศีลห้าให้ดี แล้วก็ อย่าเลือกเยอะ ถ้าเราคิดว่าเราอยากจะมีคนคอยอยู่ข้างๆนะ แต่ถ้าแล้วข้อสำคัญคืออย่าไปหลอกใครนะคะ เดี๋ยวจะมีปัญหาตามมาค่ะ สุขภาพค่ะ ของชาวราศีตุลในเดือนนี้ ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องนี่แหละค่ะ เรื่องความรักค่ะ สุขภาพอย่างอื่นคุณไม่มีปัญหาเลย ที่จะมีปัญหาก็เฉพาะเรื่องความรักเท่านั้น เพราะอะไร อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่เนาะ อย่าเป็นคนหลายใจค่ะ ชอบใครชอบทีละคน อย่าชอบหลายคนนะคะ เดี๋ยวจะมีปัญหาค่ะ โชคลาภค่ะ ของชาวราศีตุลในเดือนนี้ โชคลาภก็มีแต่ว่าไม่ได้ใหญ่มากมายค่ะ ได้โชคเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆ แล้วไม่ได้อะไรมากมายก็อย่างที่บอกค่ะ เราอาจจะมีโชคลาภในเรื่อง ที่ทำงานหรือก็ได้ หรือว่าจากเพื่อนฝูงคนรอบข้างที่จะ ชวนไปโน่นมานี่ชวนไปกินโดยที่อิ่มจังตังอยู่ครบเนาะ สิ่งที่ควรระมัดระวังสำหรับชาวราศีตุลในเดือนนี้คือให้ พยายามทำอะไรให้คิดเยอะๆ อย่าทำอะไรเล่นๆค่ะ คิดทำอะไรอย่างมีสติค่ะ อย่าวู่วาม อย่าใจร้อน อย่าหัวร้อนค่ะ สำหรับชาวราศีตุลนะคะ สิ่งที่เสริมดวงสำหรับชาวราศีตุลในเดือนนี้ ต้องบอกว่าของคุณเนี่ยถ้าจะให้ดีควรจะไปไหว้พญานาคค่ะ แล้วคุณจะโชคดีค่ะ เป็นเรียกขวัญกำลังใจให้กับคุณได้นะคะสำหรับชาวราศีตุลค่ะ ชาวราศีตุลในเดือนนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าใครอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวก็ติดต่อมาได้ที่ LINE แอดหม่อมต้น มีแอสไซน์นำหน้านะคะ MOMTHON ค่ะ หรือถ้าใครอยากจะถามอะไรก็ลงไว้ในคอมเมนต์นะคะ จะพยายามมาตอบให้ได้ทุกๆคนค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ